สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมอ่ะ ถือ สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็มา remap นะครับผม 110i นะครับผม S5 S6 S7 S8 นะครับมาได้หมดเลยนะครับผมตอนนี้ก็นะครับ ทำการนะครับผมจูนก่อนครับมาดูใกล้ครับผม ตอนนี้เราจะจูนนะครับ น้องเขาต้องการตัดนะครับผมที่ประมาณนะครับผมเท่าไหร่นะ
9,900
9,900ครับผมนี่เลขมันสวยครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็ เพิ่มน้ำมันก่อนครับกล่องเดิมนะครับผมรถลูกเดิมกล่องเดิม remap นะครับ แล้วก็จะมีลงแคมไปด้วยใช่ไหม ทีนี้น้ำมันก็บางนี่ครับหัวฉีดเดิมครับนี่ทีนี้ จูนน้ำมันให้ก่อนเลยนะครับผมสัก10 เซกนะครับ สนใจก็มาได้นะครับผม จูนจากวิ่งดีกลายเป็นวิ่งไม่ได้ครับ แล้วก็จูนจากวิ่งได้กลายเป็นวิ่งดีครับผม ตอนนี้ก็เพิ่มเยอะเลยท้ายบางมากนะครับผมท้ายบางมาก อันนี้บางจัดเลย เราเพิ่มมานะครับผม หัวคันเร่งดีแล้วนะครับผม ต้นนี่ดีหมดนะครับผม แต่ว่าท้ายนี่โอ้โหไม่เอาเลย ท้ายบางจัดเลยครับ นี่ก็นะครับ เติมให้นะครับ เติมให้เยอะๆเลยนะครับ พอรถเนี่ยสำคัญตอนท้ายครับเกียร์สี่ แข่งกันก็แข่งเกียร์สี่นี่แหละครับแข่ง3เกียร์มีใครแข่งครับแข่งสี่ใครไหลใครแรงกันนะครับใครวิ่งแทงลมนะครับ ท้ายใครเร็วกว่ากันนะครับใครไหลอ่ะท้ายใครเดินอ่ะ ท้ายอะไรท้ายพายุท้ายเทอร์โบอ่ะ นะครับผม ก็เกียร์สี่เนี่ยสำคัญถ้าเราแห้งลูกมันก็ติดจะแงบก่อนถึงบางทีมันอาจจะไม่แงบมันก็เดินสู้เพื่อนไม่ได้นะครับแทงลมสู้เพื่อนไม่ได้กำลังไม่มีนะครับ นี่ตอนนี้ครับเติมท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเติมหัวอีกหน่อยครับ หัวเร่งรู้สึกว่าจะเบาๆไปหน่อยครับหน่วงหน่วงหน่วงไปนิด นี่ครับเดี๋ยวเติมหัวเร่งให้ ระยะได้เร่งไม่บอดนะครับผม ไม่ต้องกอรอบเยอะนะครับ เวลาออกนะครับ เอาละครับ ก็จูนหมดแล้วครับจูนทุกรุ่นแล้วครับคาบูผมก็จูนนะครับกล่องที่ร้านมีเลยนะครับเข้ามาจูนได้นะครับ125คาบู นะครับผมไม่ต้องไปแปลงหัวฉีดเสียเงินครับจูนได้เหมือนกัน ของใครที่บิดสะดุดไล่ไม่จบออกๆครับ ไล่แล้วมันหนาหัวนะครับ หนากลางท้ายดีอะไรเงี้ย หรือว่าหัวพอดีนะครับท้ายแห้งมาจูนได้หมดเลยนะครับ อันนี้จูนช่วงหัวให้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะ ส่งไฟล์ข้อมูลที่เราจูนนะครับเข้ากล่องแล้วนะครับผมรอแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็เดิมๆรอบมันก็ตัดอยู่ 9,000 นิดๆนะ สาเหตุที่มันตัด นิดๆอ่ะก็เพราะว่า มันตัดเยอะไม่ได้นะครับผม มันตัดเยอะก้านสลัก12เดี๋ยวมันกระจุยนะครับปลายมันเล็กครับผม รอโหลดข้อมูลนิดนึงครับ เดี๋ยวดูว่าจะเร่งผิวหรือเปล่านะครับผม 9,900 พอดีไหม เลยได้นะครับต่ำกว่าไม่ได้นะครับ นี่ครับรอข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ เดิมแคมนะครับคันนี้ เดิมแคมกล่องรีแมปนะครับ น้ำมัน 95 ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ E20 ด้วยครับ เพราะว่าเวลาเข้าป่านะครับผม <laughs> หาเติมยากครับผม เห็นเพื่อนๆเขาขี่กันสนุกเลยใช้ธรรมดาครับของเรา E20 นะครับ เติมหนาก็บิดไม่ทันเพื่อนอีกครับ หาปั๊มยากครับแถวบ้านผมนะครับ5 กิโล 10 กิโลจะเจอสักปั๊มหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็โหลดข้อมูลอยู่นะครับ เอาละครับเต็มแล้ว เดี๋ยวเราลองนะครับผม สตาร์ทชิ่งดูนะครับ สตาร์ทนิ้วครับ ทีเดียวติดครับผมถ้า2 ทีนี่ไม่ติดนี่โหทำเครื่องใหม่นะครับ ทีเดียวต้องติดนะครับรถเดิมๆใหม่ๆ ฟังครับผม โอ้ สวิงมา 9,800ขออภัยสวิงมา 9,800 เลยนะครับผม 9,500 9,800 เลยนะครับ 9,080 นะครับผม ถือว่า เกิน พอดีโควต้าที่ให้ไปนะครับแต่ถ้า 9,700 9,600 นี่ยังไม่ได้นะครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เดินนิ่งเลยนะครับ สโลนิ่งเลยนะครับผม